โอ้โหมีตั้งหลายตัว
แหมสนุกใหญ่เลยนะ วันๆเล่นแต่เกมเนี่ย มิ้นเออเนี่ย เรียกอะได้ยินหรือเปล่าเนี่ยอ้าวยังไม่อยู่ดี
ว่าไงคะพี่ไก่
มิ้น
มีเรื่องด่วนปะคะ
วันๆเล่นแต่เกม
โอ้โหเรื่องนี
ใส่หูฟังชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือเล่นโทรศัพท์มือถือแล้วก็เล่นแต่เกมแกไม่กลัวโทรศัพท์มือถือระเบิดบ้างเหรอมันออกเป็นข่าวหน้าหนึ่งตั้งเยอะแยะไป
้ แต่ปกติมินก็เล่นแบบเนี้ยก็ไม่เห็นมีอะไรเลยค่ะ
เออก็ถือว่าเตือนไว้ก่อนอย่าประมาทแล้วกันมือถือระเบิดใส่หน้าแหกหมอไม่รับเย็บจะหาว่าไม่เตือน
โอ้โหตายเลยโอ้โหพี่ไก่คะมิ้นตายเลยเห็นไหมเนี่ย
เออไม่ยุ่งเรา
แต่มินว่านะเรื่องนี้นะต้องมีเทคโนโลยีทางด้านวิศวกรรมอะเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้แน่นอน
ข้อแนะนำการใช้มือถือนะครับเมื่อเราซื้อมือถือมาแล้วเนี่ยก่อนจะใช้งานเนี่ยอยากจะให้ศึกษาคู่มือการใช้งานให้ดีซะก่อนนะครับเราจะได้ใช้ได้อย่างถูกต้องแล้วก็ในการใช้งานก็ไม่ควรเอามือถือไปวางในที่ที่มีความร้อนสูงเช่นตากแดดหรืออยู่ในรถให้สังเกตว่าแบตเตอรี่ที่เราใช้อยู่เนี่ยมันเสื่อมสภาพแล้วหรือยังดูว่าเวลาชาร์จมันไฟมันเต็มเร็วไหมหรือว่าแบตเตอรี่หมดเร็วหรือเปล่าหรือว่าในการใช้งานเนี่ยมันร้อนเกินกว่าปกติหรือไม่ หลีกเลี่ยงการใช้มือถือในขณะที่เรากำลังชาร์จไฟอยู่เพราะว่ามันอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้โดยเราไม่คาดคิดจึงอยู่การระเบิดของมือถือเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นง่ายๆว่าบ่อยแต่ว่าเมื่อมันเกิดเนี่ยนะครับ มันก็เป็นอันตรายเพราะเราก็ควรหลีกเลี่ยงซะแล้วเวลาเราชาร์จไฟเนี่ยก็อย่าไปชาร์จนานจนเกินไปนะครับพอเต็มแล้วก็ควรจะเอาออกซะนะครับประการสุดท้ายก็คือเราควรจะเลือกร้านหน่อยเวลาจะซ่อมมือถือเพราะว่าการซ่อมเนี่ยถ้าเกิดช่างขาดความระมัดระวังเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดข้อผิดพลาดในการซ่อมหรือว่าเกิดความเสียหายได้ นะครับ
มีข้อสงสัยเกี่ยวกับปัญหาด้านวิศวกรรม สามารถเข้าชมได้ที่เว็บไซต์ www.coe.or.th หรือแอปพลิเคชัน COE Thailand สภาวิศวกร พัฒนาความรู้คู่จรรยาบรรณ สร้างสรรค์สังคมไทยก้าวไกลสู่สากล